พิธีกรรมเริ่มด้วยนะครับท่านประธานสงฆ์คือพระกิตติศักดิ์ ธัมมสักโกครับได้นำบูชาพระรัตนตรัยปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสเพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญกุศล จากนั้นได้ประกอบพิธีอาราธนาศีล 5ครับพิธีกล่าวคำถวายกองบุญเพื่อการศึกษาพระภิกษุและสามเณร โดยประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรสมบูรณ์นาคหนุนกัลยาณมิตรณัชชาช้างสีแปลกกัลยาณมิตรจิราณีเทเลอร์และกัลยาณมิตรอัครภัคทรานส์ครับ ส่วนพิธีถวายกองบุญภัตตาหารเป็นสังฆทานนะครับประธานคือกัลยาณมิตรจามรพงษ์ปลื้มปิติชัยกัลยาณมิตรขวัญฤดีเกรสันกัลยาณมิตรประภาพรคาเดลอนกัลยาณมิตรวันทวินสุบรรณ พร้อมกันนี้คณะท่านประธานบุญพิธีสาธุชนครับร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมเพื่อสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์นะครับได้กล่าวสมโภชนียกถานำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลี ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ ซึ่งบรรยากาศงานบุญในวันนั้นนะครับก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มและก็ความสนุกสนานเบิกบานกันในบุญทุกคนครับ